แต่เกษตรกร ถ้าเอาใจใส่นาจริงๆแล้วก็ ข้าวมันก็จะสวยอยู่ค่ะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเคมีค่ะ
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาตีนตะแก ผู้คนแลเขียวตระการควายทุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามคันนา รุ่งแจ้งพอพงภูตื่นเช้าตรูรีบออกมาเร่งรุดไทยหุดนารีบทำฟ้าเฝ้านำโฟ อีสานบ้านของเฮา อาชีพเก่าแต่นานดน เอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้ เศร้า มวนเอ้ยโอ้
เอ่อสำหรับเรื่องข้าวพันธุ์พื้นเมืองเนี่ย
โอ้โอ้
จากงาน
โอ้โอ้
วิจัยของเราสองปีที่ผ่านมาในพื้นที่สามพื้นที่คือพื้นที่นาทามพื้นที่บ้านสว่าง แล้วก็พื้นที่บ้านบุ่งเนี่ยเราก็พบว่า สำหรับ ข้าวที่ให้ผลผลิตสูงนะ พื้นเมืองก็สู้กับข้าวราชการได้ นะฮะ แต่สำหรับข้าวที่อร่อยเนี่ย ก็ยังไม่เท่ากับผลผลิตสูงของราชการ นะฮะ อย่างเช่น อีเตี้ยกับกขสิบเนี่ยก็ผลผลิตก็สูสีกัน นะฮะ ลาวแตกกับกขหกนะผลผลิตก็สูสีกัน เอ่อ เลยทำให้เรามีความมั่นใจว่าข้าวข้าวพื้นเมืองนี่มีศักยภาพ นะถึงแม้ได้ไม่ได้ผ่านการคัดเลือกจากราชการก็ตาม แล้วก็มันก็ช่วยสร้างความหลากหลายแล้วก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยพึ่งตนเองได้ ไอ้ความหลากหลายนี่ก็สำคัญ ถ้าเรามีข้าวข้าวน้อยพันธุ์เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงต่อ โรคระบาดศัตรูพืชอะไรเนี่ยเยอะนะฮะถ้ามันลงพร้อมๆกัน มันก็อันตราย แต่ถ้าเรามีหลายๆพันธุ์ บางพันธุ์ก็อาจจะมีความต้านทานดีกว่าบางพันธุ์นะ ระยะเก็บเกี่ยวก็ไม่เท่ากัน นะก็ช่วยให้ กระจายแรงงาน การปลูกข้าวแบบอินทรีย์เนี่ย ไปได้แน่นอนให้ผลผลิตไม่ต่ำกว่ามีแนวโน้มจะสูงกว่า โรคแมลงก็ไม่ได้มากกว่าการจัดการก็ไม่ได้ยากกว่าเพียงแต่ว่ามีความกล้า แล้วก็ มีความมุ่งมั่นที่จะทำ ปีแรกอาจจะผลผลิตต่ำหน่อยปีที่สองก็จะดีขึ้นปีที่สามนี่ก็ จะเท่ากับ ใส่ปุ๋ยเคมีหรือดีกว่าแล้วปีต่อๆไปก็จะดีกว่าไปเรื่อยๆนอกจากนี้เนี่ยสิ่งแวดล้อมก็จะดีขึ้นนะครับ กบหอยปูปลาก็จะกลับมานะครับ ตัวเกษตรกรเองก็ไม่เสี่ยงต่อ ภัยเกิดจากใช้สารเคมีนะครับ โดยเฉพาะพวกโรคมะเร็งต่างๆไอ้ ยาปราบศัตรูพืชยาปราบวัชพืชพวกนี้เนี่ย มีอันตรายสูงมาก งานครั้งนี้ก็หวังว่า จะ จุดประกายให้ชาวบ้านที่อยู่รอบๆหรือว่าผู้ที่รับฟังข่าวเนี่ย มีความมั่นใจที่จะหันมา ทำข้าวอินทรีย์หันมาใช้พันธุ์พื้นเมืองเพิ่มขึ้น แล้วก็หันมาปรับปรุงวิธีการผลิตที่ไม่ได้ใช้ต้นทุนสูง แล้วสามารถเพิ่มผลผลิตเพิ่มผลผลิตได้ไม่น้อยกว่าเท่าตัว
งานวิจัยครั้งนี้เนี่ยเป็นงานวิจัยที่เราจะชี้ให้เห็นว่า ถ้า ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จะเพิ่มผลผลิตได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ ปุ๋ยเคมี แต่เราใช้ บำรุงดินโดยใช้ เพิ่มผลเพิ่ม อินทรีย์วัตถุในดินเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินก็ โดยใช้ ปุ๋ยพืชสดก็ได้นะครับทำ ปุ๋ยหมักก็ได้ และใช้ผนวกกับทางจุลินทรีย์ปุ๋ยจุลินทรีย์ชีวภาพมาช่วยเสริมตรงนั้นก็จะทำให้ ชี้ให้เห็นที่ว่า งานวิจัยเนี่ยเราใช้ เวลาศึกษาวิจัย สองสามปีแต่เรา จำลอง ว่าถ้าเราเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้ได้เท่ากับที่เคยมีอยู่เนี่ยมันก็จะเพิ่มผลผลิตจากสามร้อยเป็นห้าร้อยกิโลกรัม ที่ชาวบ้านทำเองเนี่ยได้
ถ้าเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ผลผลิตมันจะเพิ่มขึ้น แล้วเราก็เอาใจใส่ดูแลนะคะทำแบบเข้มข้น ใช้พื้นที่น้อย แต่ว่าผลผลิตกลับได้มากกว่าหรือเท่ากว่าที่เราใช้พื้นที่เยอะ มาถึงวันนี้เนี่ยมาเห็นของจริงเนาะพี่น้องก็มาเห็นกันดูตรงนี้แล้ว ก็อยากจะชวนคิดอะว่าเราจะทำยังไงท่านผู้ใหญ่บ้านท่านนายกอบตนะว่าเราจะทำยังไงให้หมู่บ้านบ้านบุ่งเนี่ยมาช่วยกันทำ นะมาช่วยกันทำข้าวอินทรีย์ มาช่วยกันทำให้มันเกิดผลผลิตสูงขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นเป็นในอีสานที่เขาบอกว่าได้แค่สามร้อย สี่ร้อยนะตอนนี้เราทำมาห้าร้อยแล้วผลงานวิจัยนี้ก็บอกแล้วว่าได้เจ็ดร้อยกว่าแปดร้อยนะคะงั้นถ้าเราช่วยกันอย่างพี่น้องที่มาวันนี้มาช่วยกันทำเนี่ยมันน่าสนใจไหมนะคะท่าน ผู้ใหญ่บ้านจะพาลูกบ้านบ้านบุ่งมาช่วยกันทำไหม ให้มันเป็นพื้นที่อย่างเป็นพื้นที่ข้าวอินทรีย์ขึ้นมาเลยจะเป็นข้าวหอมมะลิก็ได้จะเป็นข้าวพื้นบ้านเราก็ได้ ตรงนี้อยากจะชวนคุยประเด็นนี้อีกนิดนึงนะคะก่อนที่จะจบว่าเรามาวันนี้ละเราเห็นละเราได้ยินละเราได้ฟังแล้วพี่น้องอยากจะอยากจะทำไหมทำยังไงให้บ้านบุ่งเราเป็นแบบนั้นบ้างให้เป็นให้เป็นแบบเกษตรอินทรีย์เป็นข้าวอินทรีย์เลย
แล้วงานนี้รู้สึกว่าจะเป็นงานที่ที่ท้าทายฉีกออกมาเลย ตรงที่ว่าทางรัฐบาลเพิ่นโดยผ่านกรมการข้าวเนี่ยเพิ่นก็ประกาศนโยบายประกาศยุทธศาสตร์แล้วว่าจะเริ่มเพิ่มผลผลิตให้สูงขึ้นนะครับ สำรวจพันธุ์ข้าวพื้นบ้านนี่หลายขึ้น แล้วก็เริ่มรวบรวมแล้วก็จะให้เรื่องศูนย์ข้าวชุมชนนี่ให้หลายขึ้นประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมว่าก็ดีอยู่แต่ว่าก็ยังช้ากว่าประเทศอื่น ที่เพิ่นเริ่มต้นเป็นจริงเป็นจังมาก่อนนะครับ ยิ่งเปิดการค้าที่มันกว้างขึ้น เหมือนว่าเราจะร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อให้สู้ได้กับประเทศอื่นๆ สู้กับยุโรปกับประเทศอื่น แต่ว่าความแตกแยกภายในมันก็มีอยู่ มันก็แข่งกันเองอยู่ด้วยในเรื่องข้าว
โนโอโอโอนอโอโอโอนอโอนอโอ
หก แต่ตอนนี้กินเขี้ยวงูก็บอกอร่อยกว่าอันดับสอง
โอโอนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำนาว
พ่อแม่ปู่ย่าตายายเบิ้ง
ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดนและผักอี นธรรมชาติบ้านนาฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินทายนับวัน จะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสูง ตุ้งลุงตุ้งอะไรนะแตรลุงตุ้ง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ้ออ่อนอีแล้วออมาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสานน้อง บ้านของเฮา มวนเอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้นอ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 โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำนาว ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดนและผักอี นธรรมชาติบ้านนาฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินทายนับวัน จะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุง ตุงลุงตุงอะไรนะแต่ลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วอ่อมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อง บ้านของเฮา